สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หน้าช่องทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบผมครับชาเชี่ยวชาญนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทัศนฟุตบอลหนึ่งคู่หนึ่งรายการอย่างนี้ครับเป็นประจำทุกวันนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมนะครับฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับ หรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปเขียวนะครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้าครับมาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันได้นะครับ วันนี้หนึ่งคู่หนึ่งสนามที่ผมคัดมาแล้วก็เข้าตาเป็นพิเศษนะครับ ผมหยิบยกไปรายการพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเลยนะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เป็นทางด้านเจ้าสัวนะครับฟูแล่มครับทีมอันดับ สิบสอง ของตารางครับ วันนี้เปิดบ้านพบทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลครับทีมอันดับ สาม ของตารางนั่นเองนะครับเจ้าสัวฟูแล่มครับในเกมที่แล้วนะครับ พวกเขาบุกไปเยือนชนะทางด้านเวสต์แฮมมาที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้นะครับ ก็ถือว่า line up นักเตะบาดเจ็บนี่ก็ถือว่าไม่มีเลยนะครับค่อนข้างที่จะ full team เลยครับสำหรับฟูแล่มนะครับกองหน้านะครับวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านโรดิโกมูเนสนะครับยืนไปทางด้านหน้าเป้านะครับแผงกลางก็จะประกอบด้วยทางด้านวิลเลียมนะครับอันเดลเปเรล่าครับรวมถึงทางด้านอเล็กอีโวบี้นะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับมาฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลบ้างนะครับในเกมที่แล้วครับเป็นเกมยูโรปาลีกนัดสองนะครับบุกไปชนะทางด้านอตาลันตาจากอิตาลีไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับแต่ก็ไม่เพียงพอในการเข้ารอบครับตกรอบยูโรป้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้นะครับในเรื่องของฤทธิ์บาดเจ็บก็จะเป็นนักเตะหน้าเดิมๆนะครับวันนี้นะครับสามประสานหน้ารุกก็จะเป็นทางด้านดาวินนูเยสนะครับดิโก้โชต้าครับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับแผงกลางก็จะประกอบด้วยทางด้านอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับรวมถึงทางด้านโดมินิกโซบอสไลน์นะครับแล้วก็จะมีตัวตัดเกมหนึ่งก็คือทางด้านวาตารุเอนโดนะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับ head to head นะครับเคยเจอกันครับสามครั้งนะครับในปีนี้นะครับต้องบอกว่านะครับลิเวอร์พูลนะครับชนะฟูแล่มไม่ขาดเลยนะครับก็นัดที่แล้วครับเจอกันครับในบ้านของฟูแล่มนะในรายการลีกครับเนี่ยก็เสมอไปที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับก่อนที่จะเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลชนะทางด้านฟูแล่มไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับในรายการลีกครับนะครับส่วนทางด้านรายการลีกเนี่ยลิเวอร์พูลครับเปิดแอนฟิลด์ครับเอาชนะทางด้านฟูแล่มไปที่ สี่ ประตูต่อ สาม ครับในครึ่งฤดูกาลแรกนั่นเองนะครับมาเข้าสู่ทางด้านทัศนมุมมองส่วนตัวนะครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าวันนี้กำแพงลิเวอร์พูลนะครับต้องบังคับถึง สอง เมล็ดเลยทีเดียวนะครับถึงจะได้เฮนะครับก็มีกำแพงอยู่สอง rate ด้วยกันครับนั่นก็คือครับหนึ่งช่วงตัวกับ หนึ่งจุดสองห้า ช่วงตัวนะครับกับเกมวันนี้นะครับไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับที่ลิเวอร์พูลนะครับที่จะบุกไปเยือนชนะทางด้านฟูแล่มแล้วก็ยิงแบบถล่มทลายออกมานะครับฟูแล่มครับเล่นในบ้านได้ดีนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ฟูแล่มน่าจะแพ้แต่ก็ไม่น่าจะแพ้ลิเวอร์พูลเกินสองช่วงตัวครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ฟูแล่มไปเลยครับที่ หนึ่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับฟูแล่มน่าจะเสมอลิเวอร์พูลหรือไม่ก็แพ้ลิเวอร์พูลแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้จัดทางด้านฟูแล่มเจ้าบ้านได้เลยนะครับ ส่วนท่านไหนครับที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงทางด้านบอลไลท์นะครับ ก็ไปติดตามผมที่ทางด้านในกลุ่มได้นะครับ ทางเข้าครับที่หน้าโปรไฟล์นะครับ มีทางเข้ารวมถึงทางด้านอีกทางเข้าหนึ่งครับ เป็นทางด้านแอปพลิเคชันเขียวครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับ อย่าลืมครับมี at sign นำหน้าด้วยนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ